ตรวจสอบเงินเยียวยาเกษตรกร เกษตรกร เจ็ดล้านห้าแสนคน เตรียมรับโอนเงินงวดที่สาม ธกส เตรียมโอนเงินงวดสามแล้ว วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ ธนาคารธกส ประกาศเตรียมโอนเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทงวดที่สาม หรืองวดสุดท้ายให้กับเกษตรกรทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดล้านห้าแสน ราย ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป โดยไม่เว้นวันหยุดราชการครับความคืบหน้าสำหรับมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ธนาคารธกสทยอยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคม หกสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ที่ผ่านมาครับ โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้นจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ซึ่งข้อมูลล่าสุดณวันที่ สาม กรกฎาคม หกสาม นายกษาบเงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ได้กล่าวว่าสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท ในเดือนที่ สาม หรือเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งจะเป็นเดือนสุดท้ายของการจ่ายเงินนั้น ธกส เตรียมพร้อมแล้ว จะเริ่มดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรที่มีสิทธิ์รับเงินในโครงการทั้งสิ้นจำนวนประมาณ เจ็ดล้านห้าแสน ราย โดยจะเริ่มโอนเงินตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม จำนวน แปด วัน วันละ หนึ่ง ล้านราย ต่อเนื่องไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ อย่างไรก็ตามข้อมูลปัจจุบัน ธกส ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชีอีกจำนวนสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ราย และยังมีเกษตรกรที่ธกส ไม่สามารถโอนเงินให้ได้ เนื่องจากเกษตรกรไม่ได้แจ้งเลขที่บัญชีธนาคารที่รับโอน อีกจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบห้า ราย ซึ่งธกส อยากจะขอให้เกษตรกรเหล่านี้รีบไปแจ้งเลขที่บัญชีธนาคาร เพื่อที่ธกส จะได้โอนเงินเยียวยาให้ได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม โดยขอให้เกษตรกรกลุ่มนี้รีบดำเนินการแจ้งเลขที่บัญชีภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ทางด้านนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยว่าจากการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการอุทธรณ์ครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีการประชุมเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้อุทธรณ์ทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสอง ราย กระทรวงเกษตรได้ตรวจสอบข้อมูลที่ซ้ำซ้อนของผู้อุทธรณ์แล้วพบว่าคงเหลือจำนวน หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบหก รายครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสาม ซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยได้จำแนกสถานะของผลการอุทธรณ์ออกได้เป็น สาม กลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่ง เป็นกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ซึ่งทางกระทรวงเกษตรได้แจ้งข้อมูลให้ธกส.เร่งดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาแล้วบางส่วน ในส่วนที่ดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อน อยู่ระหว่างการแจ้งข้อมูลให้ธกส.ดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาต่อไปครับในส่วนของผลอุทธรณ์กลุ่มที่สอง เป็นกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หรือไม่เข้าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยา ภายใต้โครงการเงินเยียวยาเกษตรกรตามมติคณะรัฐมนตรี จึงเห็นควรยุติการพิจารณา มีจำนวนถึง หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด รายครับ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มข้าราชการและลูกจ้างประจำ กลุ่มข้าราชการบำนาญ กลุ่มมีสิทธิ์ซ้ำซ้อนกับโครงการเราไม่ทิ้งกันกลุ่มได้รับสิทธิ์จากประกันสังคม และกลุ่มผู้ที่มีสถานะเป็นสมาชิกครัวเรือนเกษตรกรเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นเกษตรกรครับ ในกลุ่มที่สาม จะเป็นกลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ต้องรอผลการพิจารณาจำนวน เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย โดยในจำนวนนี้มีผู้อุทธรณ์จำนวน สองพันแปดร้อยสิบสี่ ราย ซึ่งรอผลการดำเนินการลงข้อมูลกลุ่มเป้าหมายของกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสาม หากผู้อุทธรณ์รายใดมีข้อมูลปรากฏในกลุ่มดังกล่าว ให้ดำเนินการตรวจสอบความซ้ำซ้อน และเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง เพื่อพิจารณาการจ่ายเงินต่อไปครับ สำหรับในกลุ่มที่ขออุทธรณ์การมีสถานะเป็นผู้ประกันตนจากการตรวจสอบข้อมูลของประกันสังคม มีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย ได้ขอให้สำนักงานประกันสังคม พิจารณาตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสมแล้ว ว่าจะสามารถรับดำเนินการต่อไปอย่างไร เพื่อเสนอคณะกรรมการพิจารณาต่อไปครับอย่างไรก็ตามทางกระทรวงเกษตรจะเร่งดำเนินการพิจารณาอุทธรณ์โครงการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเร็วที่สุดเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งจะเริ่มโอนเงินรอบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม หกสาม แปด วันรวดวันละ หนึ่ง ล้านราย โดยไม่เว้นวันหยุดราชการครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ เริ่มจ่ายงวดสามเตรียมรอรับเงิน สิบห้าถึงยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ